จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วเขียน White Oak Con Denim คือผลิตจากโรงงาน White Oak นะครับ Made in ยู เอส เอ นี่ครับ ตัวนี้เย็บแบบใหม่นะ กระบอกเล็กผ้ายืดเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันใส่ทำงานค่อนข้างสบาย มันไม่เหมือนรีวายห้าศูนย์หนึ่ง
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บวันนี้เรามาเปิดกระสอบรีวิวนะครับ
บ
Levi's ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ล้วนนะครับ แล้วมาดูกัน
ว่าจะได้งานแบบไหนมาดูกันนะ
ครับ
อ่าเริ่มจากแกะเลย แกะก่อน ทีละตัว
ยี่มา
มาแล้วครับ เปิดมาโอ้
เอาละครับ
ถ้าเท่าที่มองดูนะ ก็เข้มอยู่
อ่ามา
มามามาดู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 ตัวแรกก่อน
เริ่มเลย
ดูตัวแรกของคุณก่อน
อ่ะเก็บ
ตัวที่ขายดีมาก Dark Blue Mexico ตัวนี้ตัวนี้ป้ายประเก็นหลุด
มาตัวแรกก็สุดยอดเลย
อืมแต่ตัวนี้ขาย
มาตัวแรกก็สุดยอดเลย
แต่แต่ตัวนี้ขายดีนะ ถ้าเป็นตัวแบบมีป้ายประเก็นแยกก่อน
ตัวนี้ห้าหนึ่งศูนย์สามสามครับ
ห้าศูนย์สามสาม
ห้าหนึ่งศูนย์สามสาม
วาง blue jeans เข้มห้าหนึ่งหนึ่งวางนี่เลย
นี่ห้าหนึ่งหนึ่ง
อันนี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นรีวายแบบวินเทจ การแต่งทรงการเย็บก็จะสวยนะ ตัวนี้เป็น super skinny ห้าหนึ่งหนึ่งอุ้ยตัวนี้ขาเดิมนะ อันนี้ลูกค้าในเพจก็ชอบ
โอ้โห
อุ้ยกระเป๋าหนังด้วย แต่งเป็นกระเป๋าหนังนะ นี่ไม่เคยเห็นนะ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยห้าหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว detail ให้ไปดูใกล้ๆดีกว่า ตัวนี้แต่งกระเป๋าเป็นกับเป็นหนังนะ ผมไม่เคยเห็นเลยนะ ตัวนี้ผลิตประเทศไหนนะ น่าจะจีนปะสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเม็กซิโก ตัวนี้ป้ายบอกประเทศหลุด
โอ้
นี่เม็กซิโกนี่
นี่ห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบ
ห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบอันนี้สีฟ้าเทา
โอ้โห performance
ตัวนี้ performance
โอ้โหดูตะเข็บดูรางตะเข็บ
ห้าหนึ่งหนึ่ง ไซส์สามสามนะครับ เป็น performance ตัวนี้เป็น Big E นะครับ หรือเรียกกันว่า Premium E นะ
ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งยี่สิบแปดครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งแท็บ อาร์ เอล สามสามสีเขียวขี้ม้าเฮ้ยกระเป๋าเขียวด้วยว่ะ น่าจะริมสะท้อนนะตัวนี้
สวยไหมสวย
ใช่นี่ริมสะท้อนทุกคนเห็นป่ะ
วางเดี๋ยววางดีๆหน่อย
คนริมสะท้อนกระเป๋าเขียว
ตัวนี้ Big E ครับมาอีกแล้ว
ไม่จริงเหรอ
Big E เออ
เออผ้าผ้าเป็นผ้าเหมือนแตกลายแตกลายสวยมากเลย
Big E มาอีกแล้ว ใช่ใช่ผ้าสวยตัวนี้
ไม่ใช่ริมแดง
ตะเข็บอะไร
เนี่ยเก็บคู่เฉย
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เก็บคู่เฉย
อุ้ยแต่สวยตัวนี้สวย
อันนี้อะไรอ่ะห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง Premium E นะครับ Premium E
ไม่มีอีกแล้ว
นี่ใครที่รอห้าหนึ่งหนึ่งแบบกระดุมนะครับ เป็นตัวผลิตพิเศษริมสะท้อนกระเป๋าเขียว แต่ตัวนี้ข้อพิเศษคือจะเป็นกระดุมนะ เหมือนห้าศูนย์หนึ่งฟ้าเทาอีกแล้ว ไซส์สามสี่ไซส์มหาชนวางก่อน
ห้าหนึ่งหนึ่ง Black ครับห้าหนึ่งหนึ่ง Black ตัวนี้สามสี่
อันนี้ super black
สามหนึ่งทำความสะอาดนิดนึง
super black ทำความสะอาดนิดนึงเทรวมไปก่อนห้าหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้เขียวขี้ม้าห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบหกโอ้
นี่ไว้แท็บ
ไว้ไว้แถบด้วย
ไว้แท็บวันนี้ผ้าดีนะเนี่ย
ไว้แถบตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ผ้าดีค่อนข้างจะยืดแน่น
สภาพดีเลย
ห้าหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว
ตัวนี้ก็ห้าหนึ่งหนึ่งครับสามสิบเข้มเข้ม
อย่างนี้เข้มมากเลยนะ
โอ้
เข้มมากแล้วเป็ด
อันนี้เขาเขาทำเหมือนเหมือนเซอร์เซอร์หน่อยเซอร์เข่านะ
ไม่ใช่เซอร์
เดี๋ยวไปขยี้
เลยเฉยเดี๋ยวซักเอา
สักได้
นี่เข้มเข้มห้าหนึ่งหนึ่งกระสอบนี้เป็นกระสอบห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์เรามาดูกันว่าห้าหนึ่งศูนย์กี่ตัวเพราะตอนนี้เราเจอห้าหนึ่งศูนย์แค่ตัวเดียวนะ
ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งครับสามสิบสี่
ห้าหนึ่ง สามสี่
โอ้ตัวนี้เดี๋ยวซักทำความสะอาดสวยแน่
นี่ผ้าด้านผ้าด้านเห็นตัวนี้ตัดขามาตัวนี้น่าจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่ง สามสี่ made in ปากีสถานตัวนี้ ตัวนี้ตัดขามานะน่าจะยาวประมาณสามเก้าเอวสามสี่ ตัดขามาแต่ไม่ใช่แบบตัดต่อนะแบบตัดขาเฉย
สวยครับตัวนี้สวย
นี่ห้าหนึ่งสามสี่
ตัวนี้มาอีกแล้วห้าหนึ่งหนึ่งครับสามสิบตุรกี
ตุรกี
ตุรกีตุรกี
ป้ายหนังนะถ้าเป็นตุรกี ตัวนี้มันจะออกดำฟอกนี่จะเป็นพรีเมียม E นะครับ
ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งยี่สิบเก้าปากีครับ
อันนี้แท็บ R ห้าหนึ่งหนึ่ง Super Black แท็บ R ไซส์สามสิบสี่ครับไซส์มหาชน ดับเบิลยู สามสี่ แอล สามสิบหกขายาวเดิม
อุ้ยผ้าผ้าแบบนี้ผ้าแบบนี้หา
อันนี้สวยนี่สีครามน้ำทะเลนะ
ใช่ ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบสี่ครับสีดำ
นี่ผมชอบสีนี้
โอ้ดำเข้มอันนี้ดำดำดำแบ็ค
Super Black Super Black
สวยตัวนี้สวยขายาวๆ
Super Black สาม สามสี่อีกแล้ว โกยขึ้นมาก่อน ข้างล่างนี่ก็ค่อนข้างเข้มนะขอโกยขึ้นมาก่อน
มีเยอะมีเยอะ
มามานั่งเปิดกันให้ดูนะนี่
ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบสามครับ โอ้ยตัวนี้แท็บ R
อันนี้ดำฟอกเม็กซิโก
สวยๆเลย
ห้าหนึ่งหนึ่ง ดำฟอก
ส่วนตัวนี้
นี่ห้าหนึ่งหนึ่งอันนี้ไซส์สามสามนะสวย
ห้าหนึ่งหนึ่งสามสองครับมาอีกแล้วห้าหนึ่งหนึ่งสามสอง
ไซส์เนี่ยดียังไม่หลุดไปสามแปดเลยนะที่ผมดูเนี่ยสามสามหกคือสูงสุดนะต่ำสุดคือยี่สิบเก้านะตอนนี้
ใช่ ตัวนี้ห้าหนึ่งศูนย์เม็กซิโกยี่สิบเก้าครับ
ติดตามได้ที่เพจ
โอ้ใส
อันนี้สีฟอกอ่อนนะฟอกอ่อนโรงงานไซส์สามสิบสอง
อันนี้คือครั้งแรกตั้งแต่เปิดมา
ไม่ได้เจอ L ยี่สิบเจ็ดเลย
ไม่ได้เจอ L ยี่สิบเจ็ดมานานมากๆแล้วหรือว่ามาหาลูกค้าคนนั้นนะที่เขาถามอ่ะยี่สิบเจ็ดอ่ะ แน่นอนเลยห้าหนึ่งหนึ่งยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดตรงป้าย
ยี่สิบเจ็ด
ด้วย
Dark Blue ยี่สิบเจ็ด
สวยสวย
นี่ห้าหนึ่งศูนย์สามสี่นะครับผ้าบางผ้าบางแบบใส่สบายเลย ห้าหนึ่งศูนย์สามสี่ตัวนี้ Cambodia นี่ผ้าจะคล้ายๆไทยหน่อยนะเพราะผลิตที่ Cambodia ห้าหนึ่งศูนย์
ตัวนี้มาสามสิบก็มาเยอะอยู่นะสามสาม
อันนี้ China Made in China blue jeans เข้มนะครับผ้ายืดแน่น ยืดน้อยนะครับเป็นผ้าแน่นยืดน้อย
พอสามสามห้าหนึ่งหนึ่ง
ไม่
สาม
มี ยู เอส เอ ไหม
อยากได้ ยู เอส เอ
ใช่
ตัวนี้ปากีครับเอาปากีไปก่อนนะเอาปากีไปก่อนสวยมาก
ยู เอสเอมาสามสิบอะต้องคนเอวเล็ก นี่ก็เกินครึ่งทางแล้วนะใกล้หมดแล้วคือห้าหนึ่งศูนย์เราก็ ยังได้ไม่ถึงประมาณไม่ถึงยี่สิบตัวดูเป็นกองห้าหนึ่งหนึ่งจะมากกว่า นะครับ
ตัวนี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งสามสองครับ โอ้โหสามสองตัวนี้สวยเข้มเหมือนกัน
อันนี้สีดำฟอกนะจริงๆเมื่อก่อนมันคงเป็น Super Black อะแต่มันเป็นเกงมือสองอะตอนนี้กลายเป็นดำฟอกไปแล้วสวยครับห้าหนึ่งหนึ่ง
มันบอกมันบอกว่ามันต้องฟอกตัวบ่อยๆ
เฮ้ย ตัวนี้แท็บ R ด้วย นี่ทุกคนเราเจอแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอว สามสิบ Made in ยู เอส เอ นะครับ เป็นแท็บ R ด้วย นี่นี่ให้ดูข้อพิเศษก่อน นี่ต้องต้องมาโชว์หน่อย นี่แท็บ R แท็บ R ป้ายหนังที่ผมรู้ว่าเป็น ยู เอส เอ เพราะว่านี่ครับ ยู เอส เอ ดูง่าย จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วเขียน White Oak Con Denim คือผลิตจากโรงงาน White Oak นะครับ Made in ยู เอส เอ นี่ครับ ตัวนี้เย็บแบบใหม่นะ เย็บแบบใหม่ผลิตปี สองพันสิบเจ็ด โอ้โห เจอตัวแรกเลย มีเฟกกระเป๋าหลังเล็กๆ แต่ เอว สามสิบ นี่ สวยมาก สวยมากริมแดงก็เปล่าเนี่ย ขอดูก่อน ตัวนี้ตะเข็บคู่เฉยๆนะ นี่อเมริกามาเรามาเจออเมริกา ต้องต้องลุกมาให้ดูเนี่ยเจอสวยมากเลยว่ะ
ของอุ้ยแต่สวยๆอันนี้ ดูดิ ดีมากเออสามสอง
มีคนสั่งสามสองกระเซออย่างนี้อยู่นะ
ขายาวๆด้วย
กางเกงยีนพวกนี้นะครับ ต้องไปผ่านการซักอบทำความสะอาดก่อนนะ เราจะขายอยู่ในเพจศรัทธายีนลีวายนะครับ
ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสามสี่ครับนิดนึง
สำหรับใครที่เจอใน YouTube อันนี้พรีเมียม E นะครับ เอว สามสี่แล้ว
และก็เป็น
ตะเข็บเฉยๆแหม
สวยๆแหม
ริมแดงคงไม่ไม่มาง่ายไม่มาง่าย คือผมผมมาตามหาห้าหนึ่งหนึ่งริมแดงอยู่นะ ในกระสอบแบบนี้
ตัวนี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบครับสนิม โอ้ยตัวนี้สี
โอ้ยได้ท้ายกระสอบนี้เราเจอ พรีเมียม E เยอะมากเลยนะครับเนี่ยพรีเมียม E หรือที่เขาเรียกกันว่า Big E นั่นเองตัวนี้ไซส์สามสิบเอ็ด ไซส์สามสิบเอ็ด Made in ปากีสถานนะครับ ลายขาลูกโซ่
ปากรี
ตะเข็บคู่เฉยๆนะลายขาลูกโซ่
ตัวนี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบ
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
สามสิบตัวนี้เดี๋ยวขา มีเซอร์ขานิดนึงนะครับเจ้าของเก่านะตัดขามา
ตัวเนี้ยน่าจะเป็นผู้หญิงใส่ถ้าเอวสามสิบอ่ะเพราะว่ามันตัดขาแต่งแบบแต่งตั้งใจแต่งนะครับสองข้างนี่เหมือนกันเลย เนี่ย น่าจะตัดขาน่าจะเป็นแบบผู้หญิงใส่
ตัวนี้เป็นห้าหนึ่งศูนย์สามสิบหก
สามสิบหก
นี่สามสิบหกเจอ
จริงๆมันเป็น super black อะแต่เหมือนแบบว่ามันผ่านการซักหลายน้ำอะมันเลยกลายดูออกมา fade ๆหน่อยอะจริง
สักไหนน้ำ
นี่สีเทาป้ายหนังนะครับห้าหนึ่งหนึ่งนะครับไซส์สามสิบเอ็ดนี่สีเทาไซส์สามสิบเอ็ดผ้ายืดนะกระบอกเล็ก
ตัวนี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งครับตัวนี้เขาเรียกว่า dark green นะครับห้าหนึ่งหนึ่ง dark green นะสามสอง
ไปเร็วๆเลยเราจะจบแล้วนะอีกไม่กี่ตัวอันนี้คือ ไซส์สามสี่นะครับห้าหนึ่งหนึ่งสีเข้มนะ
ตัวนี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งสามสิบสามครับตัวนี้เป็น dark blue นะครับ
อันนี้ห้าหนึ่งหนึ่งไซส์สามสิบหกตัวสุดท้ายของเรา ก็ อันนี้สรุปเลยนะโดยรวมอ่ะมีไซส์ยี่สิบเจ็ดหนึ่งตัวยี่สิบแปดหนึ่งตัวยี่สิบเก้าหนึ่งตัวนอกนั้นเป็นสามสิบถึงสามสิบหกไม่เกินเลย
ไม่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 มีเกินสามสิบหกเลยวันนี้
คือเป็น ถือว่าถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานกระบอกเล็กผ้ายืดเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันใส่ทำงานค่อนข้างสบายมันไม่เหมือนรีวายห้าศูนย์หนึ่งรีวายห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเวลาใส่ทำงานเนี่ยมันจริงๆรีวายห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยไว้ใส่เท่อย่างเดียวนะ
ใส่ได้
รีวายห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยใส่ทำงานดีมากนะครับเป็นทรงยอดฮิตนะที่ทุกคนชอบกัน ยังไงก็ฝากติดตามเพจศรัทธายีนลีวายด้วยนะครับกางเกงยีนทุกตัวเนี่ยที่เราเปิดมาเนี่ยเราขายหมดเลยนะไม่ไม่ใช่ว่าเปิดโชว์อย่างเดียวรับสมัครลูกค้าจำนวนมาก
ครับผม <laughs> อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่เพจนะ